ผมนาย wanchai chaiviriya นะครับ เป็นเอกพละศึกษาครับเรียนอยู่ปี 3ครับวันนี้ผมจะมาเสนอ วิธีการเล่นตะกร้อหรือว่าวิธีการเดาะตะกร้อแบบขั้นพื้นฐานครับเบสิกพื้นฐานครับ การเดาะตะกร้อนี่ครับ มีประโยชน์สำหรับคนที่ชำนาญหรือว่าคนที่ถนัดเรื่องตะกร้อครับ ถ้าหากเราไม่มีเบสิกในการเดาะตะกร้อหรือว่าการรับตะกร้อเราก็จะไม่สามารถเล่นทีมหรือว่าเล่นกับเพื่อนคนอื่นได้นะครับ ทางที่ดีนะครับ คนที่เล่นไม่เป็นครับผมจะสอนวิธีการเดาะตะกร้อครับแต่ละขั้นแต่ละขั้นไปนะครับ มีทั้งหมด3ขั้นนะครับดอหนึ่ง แล้วก็จับดอหนึ่งแล้วก็จับครับขั้นที่2ครับดอหนึ่งสองแล้วก็จับหนึ่งสองแล้วก็จับลูกครับส่วนขั้นที่3ครับดอซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายครับแล้วก็จับครับ1 2 1 2แล้วก็จับลูกนะครับต่อไปครับจะเป็นการ อบอุ่นร่างกายนะครับหรือว่าท่าเตรียมครับในการเล่นกีฬาแต่ละชนิดนะครับ ต่อไปจะเป็นการเดาะตะกร้อครับให้ดูครับสวัสดีครับ ก็ไม่เป็นนะครับ ก่อนอื่นครับ ถ้าอยากให้เดาะเป็นครับขั้นตอนแรกครับมีการฝึกดังนี้ครับดูนะครับ คนที่เล่นไม่เป็นนะครับ เดาะทีละลูกทีละลูกครับเดาะแล้วก็จับจับครับดูอย่างนี้นะครับ ครับนี่คือพื้นฐานของคนที่เดาะไม่เป็นครับขั้นตอนแรกนะครับ เป็นการเดาะครั้งที่สองครับเดาะสองครั้งแล้วก็จับครับ ดูนะครับ สองครับ หนึ่ง สองจับครับ หนึ่ง สองจับนะครับ หนึ่ง สอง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 จับนี่ครับ ต่อไปนะครับ จะเป็น ขั้นที่ซ้ายขวาแล้วก็จับลูกนะครับสองครั้งจะจับลูกครับด้วยซ้ายและขวานะครับ อย่างนี้นะครับ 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 ครับ สำหรับการเดาะตะกร้ออย่างนี้ครับ จะมี3ขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่4ก็คือ การเดาะคู่นะครับถ้าเราชำนาญลูกหรือว่าเรา <coughs> คุ้นเคยกับลูกตะกร้อแล้วครับ เราจะสามารถเดาะคู่หรือว่าเล่นทีมได้นะครับ เดี๋ยวครับ ผมจะมาสรุปการเล่นตะกร้อหรือว่าการเดาะตะกร้อนะครับ ตะกร้อนะครับ เป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่คนไทยครับนิยมเล่นนะครับหรือว่าเป็นอันหนึ่งประเทศไทยครับเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ตอนนี้ กีฬาตะกร้อครับเป็นชนิดหนึ่งที่คนทั่วโลกกำลังจะนิยมเล่นนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเดาะตะกร้อขั้นพื้นฐานหรือว่าเบสิกเล็กๆน้อยๆให้กับทุกคนได้รับชมได้ดูครับ คนที่เดาะไม่เป็นนะครับสำหรับที่ผมสอนให้กับคนที่เดาะไม่เป็นนะครับคนที่อยากเล่นแล้วก็เล่นไม่เป็นนะครับ ผมอยากให้ทุกคนไปฝึกสอนที่บ้านฝึกซ้อมที่บ้านนะครับ ด้วยการเดาะ หนึ่งแล้วก็จับ หนึ่งสองแล้วก็จับ แล้วก็หนึ่ง สองซ้ายขวาอย่างนี้แล้วก็จับแบบนี้นะครับเดาะให้แบบ คล่องหรือว่าให้คล่องตัวหรือว่าให้ชำนาญกับลูกคุ้นเคยกับลูกแล้วก็เดาะให้อยู่กับที่อย่างนี้ เราถึงจะเดาะไป เราถึงจะสามารถเล่นกับคนอื่นได้ หรือเราสามารถที่จะไปเดาะโชว์เล่นกับคนอื่นหรือเล่นกับเพื่อน เล่นเป็นทีม ได้แบบสบายๆนะครับ สำหรับผมวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ